น้ำใสๆ มาพี่น้อง มาจวดเลยนะครับผม ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง มา มีแต่แซ่บพี่น้อง มีแต่แซ่บพี่น้อง ใหญ่เกิน มีแต่ดอกบานเลยพี่น้อง มีแต่ดอกบาน นี่ ลำสายซิ่งก็ฝากด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำสายซิ่งทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลานะครับพี่น้อง มาเด้อเพื่อนๆ แวะมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม น้ำนัวๆ ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำครับ
มาครับพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็ได้เห็ดตะไคร้นะครับผม เห็ดตะไคร้ใส่ฟักทองนะครับ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ใส่ฟักทองนะครับผม นี่ มาเด้อ បងប្អូន ហូបបាយ ลัง อร่อยนุ่มๆ สายซิ่งแบบ มาเด้อ ทางใกล้ทางไกลนะครับพี่น้อง ทางประเทศ ทางไทย ทางลาวนะครับ มาแซ่บๆ เห็ดตะไคร้ใส่ฟักทองนะครับผม น้ำนัวๆ นะครับ อันนี้ทานไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวไว้ทานหลังกล้องนะครับส่วนคลิปนี้ก็ถ้าทานไม่สุภาพตรงไหนต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม มีแบบเป็นพุ่มๆนะครับผม มีแต่ดอกบานเลยนะครับ เบิ่งดอกบานบานนะครับผม วันนี้อากาศร้อนนะครับผม นะครับ มาเลยแซ่บๆทานข้าวด้วยกันพี่น้อง เห็ดตะไคร้ด้วยพี่น้อง แซ่บครับเห็ดตะไคร้ วันนี้อากาศร้อนนะครับผม นะครับ มาเลยแซ่บๆทานข้าวด้วยกันพี่น้อง น้ำนัวๆ นะครับ เห็ดตะไคร้ด้วยพี่น้อง แซ่บครับเห็ดตะไคร้ น้ำใสๆมาพี่น้องมาจวดเลยนะครับผมทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องมา ทำเองนะพี่น้องทำเองครับ ทำเองจะแซ่บพี่น้อง เป็นตานัวนะครับ ดอกบานนะครับดอกบานใหญ่ๆ ร้อน ฟักทอง เพื่อนๆพี่น้องอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มานะครับ อันนี้ทานให้หมดนะครับผมเดี๋ยวไว้ทานหลังกล้องนะครับส่วนคลิปนี้ก็ถ้าทานไม่สุภาพตรงไหนต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม มีแต่แซ่บพี่น้อง ฟักทอง มีแบบเป็นปุ่มๆนะครับผม มีแต่ดอกบานเลยนะครับ เบิ่งดอกบานๆนะครับผม ฟักทอง นะครับพี่น้อง มาเด้อเพื่อนๆแวะมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม มาซอยซิ่งแบบ มาเด้อ ทางใกล้ทางไกลนะครับพี่น้อง ทางประเทศทางไทยทางลาวนะครับ มาแซ่บๆเห็ดแต่ไข่ใส่ฟักทองนะครับผมน้ำนัวๆ มีแต่ดอกบานเลยพี่น้อง มีแต่ดอกบาน แซ่บครับพี่น้อง นะครับ เห็ดตะไคร้ด้วยพี่น้อง แซ่บครับเห็ดตะไคร้ นี่ ลำสายซิ่งก็ฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลำสายซิ่งทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลา ดอกบานนะครับดอกบานใหญ่ๆ น้ำนัวๆครับพี่น้อง เบื้องน้ำครับ
มาครับพี่น้อง
เป็นตานัวนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับผม นะครับ มาเด้อ แซ่บๆ ทานข้าวด้วยกันพี่น้อง มีแบบเป็นพุ่มๆ นะครับผม มีแต่ดอกบานเลยนะครับ เบิ่งดอกบานๆ นะครับผม
ลองทานข้าวเที่ยงนำกันนะครับ มื้อนี้แซ่บๆ อีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาครับ มื้อนี้พบกับลำสายซิ่งพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มาครับ บอกเลยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กับลำสายซิ่งนะครับผม ทำคลิปไปเรื่อยๆ นะครับผม น้ำใสๆ มาพี่น้อง มาจวดเลยนะครับผม ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง มา ร้อน ใหญ่เกิน